ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสเหมือนเดิมนะเป็นตัวทาทา CNG ตัวนี้จะเป็นตัว CNG พัดนะฮะเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือมีอาการรถ ควันขาวออกตูดเป็นลูกๆจะมีเสียงดังแก๊กๆแล้วก็ควันขาวเต็มถนนเลยนะ หลักๆเลย ดูท่อนะฮะ จะมีคราบเขม่าดำๆนิดๆเดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูดีกว่าว่าอาการมันเป็นยังไงที่ควันขาวนะ ทดสอบวิ่งเทสก่อนแก้ไขนะฮะ มาดูว่ามีควันออกไหมอันนี้ยังไม่เจออาการนะแต่ว่าไมล์ไม่ขึ้นนะ ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้น ควันมันมีเสียงแก๊สทีนึงแล้วก็ควันก็ออกมาเป็นขาวๆนะแปลกๆนะ แต่เวลาเราตั้งใจถ่ายไม่มีอาการนะรถวิ่งอาการเหมือนปกติเลยหลักๆเลยอาการก็คือรถกินน้ำมันเครื่องนะกินน้ำมันเครื่องเครื่อง ก็จะมีเสียงดังแก๊ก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 แปลกๆเป็นบางครั้งนะ โอเคเดี๋ยวเรายกเครื่องลงมาผ่าดูเลยดีกว่า ยกเครื่องออกมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาผ่าชำแหละดูนะว่า เป็นยังไงบ้างนะ วาล์วฝั่งไอเสียขาว ฝั่งไอดี มีเปียก มีเปียกอยู่นะ เดี๋ยวชำแหละดูเลย มาดูสายพานนะสายพานนี่แตกแล้วนะจะขาดอยู่แล้ว สายพานไทมิ่งเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่มานะดูว่าฟันหายไปครึ่งหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยกชุดนะฮะทั้งชุดสายพานไทมิ่งปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามนะฮะทั้งเซตนี้นะ ตัวดันโซ่นะอันนี้ขาดใช้ไม่ได้นะต้องเปลี่ยนด้วย ตัวดันโซ่แคม1ตัว หลังจากยกเครื่องลงมาดูเรียบร้อยนะก็คือหลักๆเลยดูนะเปียกหมดเลยทุกสูบ แหวนมีปัญหานะ แหวนหัก ก็คือไม่ค่อยดีเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบใหม่มาเลยแล้วเดี๋ยวเอาไปตีปอกชาร์ปอกชาร์ปก้านนะ ดู สูบตีหนักสุดนะฮะ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะเอาของไปส่งโรงกลึง ทำใหม่หมดเลยเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วด้วยนะนี่เช็คฝาใหม่หมดเลยนะ อันนี้เครื่องเอามาเรียบร้อยแล้วนะ เหลือรอฝากำลังตามมาอีกทีหนึ่ง ก็คือตีปอกเอามาประกอบท่อนล่างก่อนนี่ ตีปอกหมดทั้งหมด4ปอกนะฮะลูกสูบแหวนใหม่ลูกเป็นลูก ตัวหลบวาล์วแล้วนะ ของใหม่นะครับเนี่ย อันนี้เอาไปล้างเขาเอาเพราะว่าส่งไปตีปอกมาสูบใครสูบมันนี่ มันเลยเป็นรอยเลอะหน่อยชาร์ปอกชาร์ปก้านนะแหวน ทั้งหมด สายพานไทมิ่งปั๊มน้ำนะลูกรอกตัวตั้งตัวตาม ลูกปืนกดคลัตช์ผ้าคลัตช์จานกดคลัตช์นะ เซตนี้ทั้งเซต เครื่องประกอบเรียบร้อยนะชุดสายพานใหม่ ชุดสายพานไทมิ่งใหม่นะฝาเฝอเรียบร้อยผ้าคลัตช์จานกดใหม่นะทั้งชุดทั้งเซตนะ อันนี้เดี๋ยวก็เตรียมตัวยกเครื่องขึ้นนะประกอบ ยกเครื่องเข้าไปเสร็จเรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูกันนะ โอเคเครื่องเดินนิ่งนะ เบิ้ลเนี่ย ว้าว นี่เดี๋ยวรันเครื่องรอบเดินเบาไว้นะ แล้วเดี๋ยวไล่เก็บงานไล่ประกอบ อันนี้ก็ นิ่งๆเลย ลูกสูบใหม่แหวนใหม่หมดเลยนะเซตนี้เครื่องตัวนี้นะ ลูกค้าบอกจัดใช้ยาวๆ ทดสอบวิ่งนะดู เซ็นเซอร์ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์เสียหรือเปล่า ไปดูก่อน อันนี้ก็เดี๋ยว หลังจากทำเครื่องเสร็จ ที่ไปลองวิ่งมาไมล์ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเราจะมาดู เซ็นเซอร์ท้ายเกียร์ตอนนี้เราตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะเซ็นเซอร์ไม่น่า เซ็นเซอร์ มันก็ ไม่น่าจะเสียนะว่าดูที่เฟืองข้างในตูดเกียร์นะน่าจะมีปัญหา เดี๋ยวถอดตูดเกียร์มาดูนะ ตัวนี้จะเป็นตัว HD แท้ ท้ายเกียร์ชอบมีปัญหานะ เปิดท้ายเกียร์ออกมาดูเรียบร้อยนะฮะดู นี่แตกชัดๆเลย ยังดีนะเฟืองตัวฝาครอบตัวท้ายไม่เป็นอะไรนะมากนะก็คือเราเปลี่ยนแค่ตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ตึงตัวนะ แล้วก็อันนี้แตกพลาสติกแตกเลย หลุดออกจากเบ้าเลยนะเนี่ย สาเหตุไมล์ไม่ขึ้น โอเค ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนเฟืองไมล์ท้ายเกียร์กับเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะเนี่ย ไมล์ขึ้นปกติแล้วนะ ก็มีเสียงหอนที่น่าจะเป็นเฟืองท้ายหอนนะฮะตอนนี้ อย่างอื่นก็โอเคปกติหมดแล้ว สาการเร่งดีเลย ควันขาวออกท่อไม่มีนะอันนี้วิ่งมาร่วมๆประมาณ20 โล เราจะเทสรถอยู่ประมาณ20 กิโลนะฮะ หรือไม่ถ้าอาการหนักๆก็มากกว่านั้นนะ ยิ่งอาการเร่งไม่ขึ้นต้องใช้เวลาวิ่งหน่อย สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือมี รถมีอาการควันขาวออกปลายท่อเป็นลูกๆแล้วก็มีเสียงแก๊กๆนะ หลักๆเครื่องมีปัญหาเองก็คือ แหวนลูกสูบเครื่องหลวม อันนี้เราก็ได้ทำการ โอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่นะฮะก็คือเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนชาร์ปอกชาร์ปก้านนะฮะ ชาร์ปอกชาร์ปก้านแล้วก็ฝาสูบเอาไปทำเจียบ่าเจียวาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วเปลี่ยนหลอดวาล์วใหม่นะฮะ หลักๆเลย ไมล์ไม่ขึ้นนะเลยไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องมันเกินหรือว่าอะไรยังไงนะน้ำมันเครื่องเลยแห้งเคยขาดนะทำให้รถ มีอาการเครื่องหลวมอะไรประมาณนี้ แล้วพร้อมกับเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะทั้งชุดนะสายพาน timing สายพานแอร์สายพาน timing สายพานไดชาร์จนะนี่แอร์ไม่มีนะ ก็ปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตาม อันนี้ลองทดสอบแล้วเรียบร้อยนะอันนี้ก็ จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ